ท่านผอเป็นถึงผอโอ้โหยังเป็นจังนะก็ ถือว่าตัวเล็กแต่ความสามารถสูง เป็นผอก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับที่ย้ายมาเพราะฉะนั้นผมมองเลยว่าถ้าเรียกใช้ ผมยินดีตลอด เอาสั้นๆและง่ายๆแค่นี้ก็พอครับ
ขอบพระคุณค่ะ ไม่ได้มีรางวัลให้นะคะ
ไม่ต้องครับรางวัลใจ
คนละข้างคนละข้าง
ใช่ค่ะกำลังจะบอก ไม่ใช่ค่ะกำลังจะบอกว่าเมื่อกี้ท่านสท ท่าน
เหมือนนะคะ อันนี้สาวแบงค์ไม่เหมือน
เหมือนเราต้องมาศึกษาไงฮะศึกษาทุกอย่างที่เรา
คุณป้าท่านไหนเนี่ยจะเข้าห้องน้ำก็เชิญเข้าได้
เงินชุมชนและอสมตำบลหนองสาหร่ายค่ะอำเภอพนมทวนนะคะในจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าของรางวัลชัยนาทนเรนทรสาขาผู้นำชุมชนดีเด่น ประจำปี 2557 กล่าวถึงการขับเคลื่อนการทำงานด้านสุขภาพตำบลหนองสาหร่ายว่าตนทำงานเป็นอสมมาตั้งแต่ปี 2540 ซึ่งได้รับความไว้วางใจเป็นประธานอสมในทุกระดับตั้งแต่อำเภอไปจนถึงระดับจังหวัด และในปีพุทธศักราช 2548 ถึง 2549 จึงได้เริ่มเข้าสู่การทำงานด้านสถาบันการเงินของชุมชน ในโอกาสนี้นะคะดิฉันมีความยินดีค่ะที่ยินดีเป็น
วัฒนวินิต ซึ่งเป็นครั้งแรกของโรงพยาบาลเราที่ มีผอ.เป็นผู้หญิง
ประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่พวกเรา ชาวอาสาสมัครสาธารณสุขนะคะได้แสดงพลังว่าเราที่ เดินทางไปมาเพื่อทำงานที่ภาคกลางสมุทรสาครเนี่ยประมาณล้านเศษต่อปีนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเสี่ยงเรื่องหนึ่ง และจากที่เราได้ทำสถิติเนี่ยพบว่าประชากรชาวจังหวัดกาญจนบุรีมีอัตราติดเชื้อโรควัณโรคปอด 106.23 นะคะต่อแสนประชากร นั่นหมายความว่าถ้าเอาตามทะเบียนราษฎร์เรามีคนที่เป็นวัณโรคปอดอยู่ในพื้นที่เนี่ยประมาณ 800 กว่าคนเศษ ต่างชาติที่เคลื่อนย้ายถิ่นอาศัย เนี่ยก็คงจะมากกว่านี้นะคะ และแนวโน้มที่สำคัญเนี่ยพบว่า อัตราการเข้ารักษาวัณโรคเนี่ยน้อยลง มีอาการดื้อยามากขึ้น ดื้อยานี่เป็นหัวใจสำคัญ ทำไมถึงดื้อยาเพราะการเป็นวัณโรคเนี่ยการกินยาต้องกินยาวนานอย่างน้อย6 เดือนติดต่อกัน คนไข้มักจะทนยาไม่ได้แล้วก็เลิกกิน อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุอันหนึ่งของการดื้อยานะคะ ทาง คุณหมอกิติมาซึ่งดูแลในเรื่องพวกนี้ได้จัดโครงการชาวกาญจน์ร่วมใจต้านภัยวัณโรค เพื่อทำการค้นหา ผู้ป่วยนะคะโดยใช้เป็นโครงการนำร่องในเขตเทศบาลเมืองซึ่งมี 27 ชุมชนเป็นประชากรประมาณ 30,000 คนเศษนะคะ ในห้วงระยะเวลา 3 เดือนคือเมษาพฤษภามิถุนา แล้วจะเอ็กซเรย์ปอดในคนตั้งแต่อายุ 5 ปีขึ้นไปเพื่อหากลุ่มเสี่ยง ถ้าเราเจอกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบางเราก็จะเอามาทำ GeneXpert ก็คือเอาเสมหะเนี่ยมาจับหาเชื้อเลยซึ่งเป็นเครื่องมือพิเศษ เมื่อเจอปั๊บไม่ต้องไปเสียเวลาเลี้ยงเชื้อ3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์อันนี้สามารถหาเชื้อได้เลยและให้การรักษาได้เลย เพราะฉะนั้นทุกคนอสม.และประชาชนชาวกาญจนบุรีที่มีสุขภาพดีต้องช่วยกันดูในเรื่องนี้ส่วนใหญ่คนไข้จะกลัวรถเอ็กซเรย์ที่ไปเอ็กซเรย์ที่บ้านก็เหมือนกับเป็นตราบาปหรือตราหน้าเชื้อค้นหาเชื้อเพื่อไม่ให้มันกระจายไปนะคะแล้วก็หาเชื้อดื้อยาเพื่อจะได้มียารักษาพวกเราได้นะคะก็เป็นหน้าที่ของคนกาญจนบุรีทุกคน หลังจากนั้นเมื่อ ค้นเจอคนไข้ให้ยาพวกเราก็ต้องช่วยไปเป็นพลังให้กำลังใจให้เขากินยาให้ครบคอร์สครบโดสก็คือประมาณ 6 เดือนนะคะโดยปกติเนี่ยกินเดือนครึ่งถึง2 เดือนเนี่ยไม่สามารถให้สำเร็จนะคะไม่ใช่ให้แค่ดูดีขึ้นแล้วก็หยุดกินยาต้องดูให้เขาให้ครบคอร์ส6 เดือนให้ได้มากกว่า 90% เพื่อไม่มีการเผยแพร่ ของโรคนะคะดิฉันมาอยู่กาญจนบุรีก็เป็นคนกาญจนบุรีไปละคำสองคำก็เป็นกาญจนบุรีเราก็จะช่วยกันดูแลคนกาญจนบุรีเนี่ยให้ไม่เป็นวัณโรคปอด เราจะช่วยกันนะคะ